ส่วนเรื่องตรวจสอบทุจริตของกทมล่าสุดมาต่อเนื่องนะฮะชมรมสตรองต้านทุจริตไทย มีอีกแล้วอีกรายการหนึ่ง
อืม
คราวนี้เป็นการจัดซื้อ นะจักรยานน้ำไฟเบอร์กลาสสองที่นั่งจำนวนสิบห้าลำนะ
ค่ะ ค่ะ
นะคือที่เป็นรูปเป็ดนะคือจักรยานน้ำวงเงินงบประมาณ
อา ตัวละ
สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
สิบห้าลำก็เท่ากับตกลำละประมาณ สามหมื่นสามพัน บาท
ค่ะ
นะอันนี้แฟนเพจชมรมสตรองบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบราคาในตลาดนะ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสองพัน บาท สองหมื่นสองพัน บาท
อืม
แต่จัดซื้อเนี่ยสิบห้าลำ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
นะอันนี้คือสำเนาประกาศกทมประกาศผู้ชนะในการประกวดราคาครับ
เท่า อืม
สิบห้าลำนะ
ค่ะ เท่ากับลำละ สามหมื่นสามพัน บาทนะ แต่ว่าราคาซื้อขายทั่วไปประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ
โอ
นี่อยู่ที่ศูนย์กีฬาวารีภิรมย์อีกแล้วที่มีประเด็นเครื่องออกกำลังกายอยู่ค่ะ
้ ไปปั่นกันไหมไปปั่นกันอีกนะไปถีบอันนี้เขาเรียกไปถีบ
<laughs> ไปถีบเรือเป็ด
นะ โอ้โหเรือเป็ดมันคาดตาเหมือนโจรสลัดเลยนะตัวเมื่อกี้นะที่เขาทำกราฟิกนะ
<laughs> ใช่
อัปเดตเรื่องสลากแพลตฟอร์มออนไลน์กันนิดนึงนะครับในแฟนเพจกระทรวงดีอีได้มีการอัปเดต หลังจากดำเนินคดีกับเว็บหงทองฮะ คุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีดีอีเปิดเผยว่ากระทรวงดีอียื่นคำร้องขอให้ศาลระงับ นะ แพลตฟอร์มหงทองออกจากระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายน หกห้า ศาลชั้นต้นไต่สวนแล้วมีมติยกคำร้องไปแล้วปี หกห้า แต่กระทรวงเนี่ยอุทธรณ์ต่อ ขอให้ศาลพิพากษากลับล่าสุดเมื่อวานฮะ สิบเอ็ด มิถุนายนศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษากลับคำสั่งศาลชั้นต้น โดยมีคำสั่งให้ระงับ แพลตฟอร์มหงทองเอาออกจากระบบคอมพิวเตอร์เพราะศาลเห็นว่าพฤติกรรม ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา ผัดพรบขัดต่อพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลและมีลักษณะขัดต่อความสงบเรียบร้อยฮะ อันนี้คืออัปเดตนะครับ ดีอี
ค่ะ
ปิดเว็บหงทองขายสลากเกินราคาตามคำสั่งศาลอุทธรณ์ครับ
อืม
นี่อันนี้เว็บหงทองนะ
ค่ะ
แต่ว่ายักษ์ใหญ่สุดในช่วงที่ผ่านมาคือลอตเตอรี่พลัส
อืม ค่ะ
ตอนนี้ยังเปิดอยู่นะฮะ หลังจากที่ ดี อี เนี่ยไปยื่นปิดแล้วศาลสั่งหยุด
ค่ะ
แต่ว่าทางลอตเตอรี่พลัสเนี่ยไปยื่นนะขอคุ้มครองก่อน
อืม
ศาลท่านก็เลยคุ้มครอง ลอตเตอรี่พลัสก็เลยเปิดขายต่อได้แล้วล่าสุด ขายต่อเอาพรีเซนเตอร์มาช่วยขายด้วย
ค่ะ
แล้วยังบอกด้วยว่าเนี่ยโอนเงินต้องเข้าบัญชีนี้เท่านั้นนะเลขบัญชียังเปิดได้ปกติเลยนะ
ค่ะ
ในระหว่างนี้ก็ซื้อขายได้ แต่คนที่จะไปซื้อเนี่ยสุ่มเสี่ยงนะเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ศาลจะสั่งปิดเหมือนเมื่อกี้
ค่ะเหมือนหงทอง
ถ้าศาลสั่งปิดแล้วเงินที่ท่านซื้อ ไปแล้วสลากที่อยู่กับเขาจะเป็นยังไง
อืม
ท่านต้องคิดเอาเอง ลอตเตอรี่พลัสนี่ยังโฆษณาต่อนะ
ค่ะ
มีการเอาพิธีกรเอานักร้องฮะนี่นี่ ได้เลขมาจากไหนกันงวดนี้
อืม
อันนี้โพสต์เมื่อวานนี้เองฮะ
ก็ยังทำการตลาดอยู่นะคะ
เฮ้ยแล้วแบบนี้มันผิดกฎหมายเหรอ
ค่ะ
เป็นการโฆษณาไงนะแล้วก่อนหน้านี้ก็ทำมาโดยตลอดนะครับ นะมีการออกบูธด้วยบางบางวันนะ
ค่ะ
งานบวชเนี่ย
อืม
แล้วก็เอาดารามาเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เลย
นี่คือที่วัดเลยนะเนี่ยนี่คือที่วัดเลยนะคะ
นะเพราะบอกว่าศาลยกเลิกการปิดกั้นแต่ประเด็นเหล่านี้อ้าวต่อให้ตังขายอยู่ได้นะช่วงนี้ทำได้เหรอ
เออ
อันนี้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยต้องพิจารณานะ ไม่ใช่ปล่อยเขาขายอยู่แล้วตอนนี้พอหงทองปิดเหลืออยู่เจ้านี้เจ้าใหญ่เจ้าเดียวทีนี้
อืม ค่ะ
โอ้โห สลากแพลตฟอร์มท้าทายขายต่อนะ อันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องไปพิจารณาในหลายหน่วยงานการปล่อยให้โฆษณาแบบนี้ทำได้ไหมและบัญชีการเงินเนี่ยยังปล่อยให้แบบนี้ไปต่อได้หรือ ทั้งทั้งที่ถ้าปิดไปกันหมด ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบอะไร
เออ เพราะมีแอปเป๋าตัง
เพราะมีแอปเป๋าตังแล้วรางวัลที่หนึ่งในแอปเป๋าตังเนี่ย งวดก่อนหน้านี้ที่เยอะสุดๆอ่ะ
ค่ะ
ถูกคนเดียวเจ็ดสิบสองล้านนะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งยี่สิบสี่ใบ
ค่ะ
นะร้อยสี่สิบสี่ล้านแต่ถูกคนเดียวเจ็ดสิบสองล้านงวดนั้น
ค่ะ
นะ อันนี้คือสลากแพลตฟอร์มออนไลน์ฮะรัฐบาลจะปล่อยให้เป็นแบบนี้หรือ ไม่สามารถไปจัดการอะไรได้จริงๆเหรอ คือมันประเจิดประเจ้อแล้วทำให้คนตั้งคำถามกับการบริหารของรัฐบาลด้วยเรื่องนี้
ค่ะ
ส่วนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้ฮะ ก็เป็นไฟเขียวจากครม.เพราะผลิตภัณฑ์ใหม่สลากตัวเลขสามหลักนะครม.เมื่อวานนี้ไฟเขียวเรียบร้อย
ทบเงินรางวัลที่ไม่มีผู้ถูกรางวัล
นะแต่จะออกมาเมื่อไหร่ ก็คงจะมีแบบ sandbox ก่อน
สะสมไปยังงวดถัดไปได้หนึ่ง
คือมีแบบนำร่องมาก่อนนะ
จำหน่ายผ่าน
ค่ะ
นะ
ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเมื่อวานนี้เราอธิบายไปแล้วเป็นยังไง
ซื้อขายในรูปแบบ
ทีนี้อันนี้เนี่ยมันจะมาช่วย
บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟน mobile
แข่งกับหวยใต้ดินได้ไหม
อืม
เว็บไซต์
หรือ
หรือเครื่องจำหน่ายสลากจำกัดเพียงผู้ซื้อและผู้ขาย
จะทำให้ผู้ที่อยากขายสลาก จองไม่ทันสลาก
ยี่สิบปี
อืม
ลอตเตอรี่
ขึ้นไปและต้อง
ค่ะ
ก็อาจจะมาจองสลากแบบนี้เอาไปขาย นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับตาดูการจัดการหลังจากนี้
ค่ะ
ถามว่าส่วนเกินในระบบของหวยเนี่ยมีไหมนะ ถ้าไปดึงส่วนเกินมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์ได้นะ
ค่ะ
ขายได้แน่นอนฮะแต่งวดหนึ่งเนี่ยน่าจะหลายพันล้านด้วยเพราะอะไรปัจจุบันนี้คนไปซื้อ
อืม
แพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชนในราคาเกินแปดสิบบาท
ค่ะ
แสดงว่ามันมีเงินส่วนเกินอยู่เยอะไง
อืม
ถ้าเอาแบบนี้มาแล้วเขามาลุ้นแบบนี้ นะมันก็มีส่วนที่จะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
เพราะว่ากินแบ่งเหมือนเดิมนะคือกันส่วนหนึ่งเข้าแผ่นดินไปเหมือนเดิม
อืม
สำหรับสลากรูปแบบใหม่
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นมติครม.เมื่อวานนี้สลากสามหลักครม.ก็ไฟเขียว
ค่ะ
นะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ครม.อนุมัติก็คือเรื่องยาบ้าหนึ่งเม็ดผิดกฎหมาย คือก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์ ว่า ครอบครองไว้เพื่อเสพครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายดูยังไงนะจริงๆเนี่ยเดิมก็คือ ห้าเม็ดไม่เกินห้าเม็ดนะ ถือว่าเป็นผู้เสพแต่เขาดูพฤติกรรมอื่นด้วยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่เพื่อความชัดเจนนะครม.อนุมัติหลักการ
อืม
ยาบ้าหนึ่งหนึ่งเม็ดขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ค้า นี่ก็อนุมัติเรียบร้อยเมื่อวานนี้
ค่ะ
ส่วนเรื่องกัญชาวันนี้ครับ รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน นัดเจรจากับเครือข่ายกัญชา นะที่กระทรวงสาธารณสุขวันนี้นะครับบ่ายสามโมง อ่าแล้วก็ช่วงนี้ก็เปิดรับฟังความเห็นร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงที่จะเอากลับไปเป็นยาเสพติดฮะเอากลับไปเป็นยาเสพติดเฉพาะช่อดอก
อืม
ทีนี้เนี่ยเฉพาะช่อดอกอะ
ค่ะ
แล้วจะจัดการยังไงนึกออกไหม
อืม
เพราะว่าปลูกเนี่ยมันไม่ได้ปลูกมาเป็นดอกอย่างเดียวไง
<chuckles> มาทั้งหมดเลยค่ะ
เออเมื่อวานนี้มีสองกลุ่มเครือข่ายเยาวชนไม่นะกัญชา ไปยื่นหนังสือฮะ
ค่ะ
กลุ่มนี้สนับสนุนให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
อืม
เนี่ยนะกลุ่มนี้ไปยื่นแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ไปก่อนแต่ก็คือกลุ่มที่สนับสนุนให้ออกกฎหมายควบคุม
ค่ะ
แต่ไม่ให้เอากลับไปเป็นยาเสพติด
ค่ะ
นะอีกกลุ่มหนึ่งฮะ นะกลุ่มนี้
อา
นะสนับสนุนให้มีกฎหมายควบคุมนะแต่ไม่ให้เอากลับไปเป็นยาเสพติดเพราะมันจะกระทบกัญชาทางการแพทย์คลินิกกัญชาการเข้าถึงการปลูก
ค่ะ
ควรออกกฎหมายควบคุมกัญชาเนี่ยเขายืนเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ อืม
นะออกเป็นพรบกัญชาควบคุมกัญชาในประเด็นที่กังวล ในประเด็นที่ไม่พึงประสงค์สามารถออกเป็นกฎหมายมาได้นะมีรายละเอียดออกมาว่าร่างเป็นยังไงเสนอมานะ
ค่ะ ค่ะ
นี่อันนี้เป็นประเด็นการ ผลักดันขับเคลื่อนกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นายแพทย์ชนินลีวาวัน อาจารย์นายแพทย์ชนินลีวานันท์นะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสถาบันกัญชาทางการแพทย์มหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์ นะวันนี้ให้ความเห็น ประเด็นการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยแน่นอนถ้าทำแบบนั้นนะกระทบกับผู้ป่วยจำนวนมาก คนที่ใช้กัญชาเพื่อรักษาตัวเองนะ จะกระทบอย่างมากครับ
ค่ะ
แล้วผู้ป่วยมะเร็งที่ใช้กัญชายื้อชีวิต ถูกหมอทางหลักให้กลับมาที่บ้านเพราะหมดทางรักษา
อืม
ก็มีคนใช้กัญชาเนี่ยนะมาใช้ในการรักษา ในการประคับประคองชีวิต
ค่ะ
ก็มีจำนวนมากก็จะกระทบไปด้วยแน่นอน
อืม
นะเพราะฉะนั้นกัญชาอย่ามองด้านเดียวอย่าคิดแต่นำกลับไปเป็นยาเสพติด
ค่ะ
อย่ามองแต่ว่ามีโทษ คนที่ใช้ประโยชน์ในทางสร้างสรรค์มีเยอะแยะจะให้เขาได้รับผลกระทบไปด้วยได้อย่างไร
ค่ะ
คลินิกกัญชามีอยู่ทั่วประเทศ
อืม
คนที่เป็นผู้ป่วยที่ใช้น้ำมันกัญชารักษาตัว คนที่แปรรูปกัญชาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆชาวบ้านที่ปลูกเป็นวิสาหกิจปลูกกัญชา คนเหล่านี้เขาไม่ได้ไปพี
อืม
นะแล้วจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ย
ค่ะ
ถามว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มมันกระทบประโยชน์ของชาวบ้านหรือไม่
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของกัญชาครับ
อืม
นะ
ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบง่ายๆนะคะอ่ะติดตามกันต่อเนื่องค่ะ
ยังไม่จบ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวมีคมประจำวันนี้ ปิดท้ายนะคะ นี่เป็นไวรัลค่ะ เป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ของจีนนะคะ ต้องบอกว่าเป็น The Show Must Go On จริงๆมาคู่ต้องแสดงเป็นคู่ แต่ปรากฏว่าคนหนึ่งร้อง ร้องนี่คือร้องไห้ แต่อีกคนเนี่ยเดินหน้าแสดงต่อจนจบนะ คลิปนี้น่ารักมากไปติดตามกันวันนี้เราทั้งคู่และทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ